สวัสดีค่ะ พบกับข่าวเช้าในวันศุกร์ที่ 26 มิถุนายน 2552 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆต้องตั้งใจฟังให้ดีนะคะ เด็กๆเห็นผู้สื่อข่าวคนใหม่นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขมีนบุรีนะคะ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ 2009 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กคนไหนที่ไม่อยากเป็นไข้หวัดนะคะ และอยากมีวิธีการป้องกันที่ถูกต้องนะคะ ต้องตั้งใจฟังนะคะ ฝากคุณครูทุกท่านด้วยนะคะ น้องๆอนุบาลนะคะ อนุบาล 1 อนุบาล 2 อนุบาล 3 นะคะ แล้วก็พี่ๆประถมทุกห้องเรียนนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขกันค่ะว่าเป็นใครบ้างนะคะ คนแรกเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชมุตจันเพนนะคะ เป็นเจ้าที่สุขศึกษาอยู่ที่ศูนย์บริการสาธารณสุข 43 มีนบุรีค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆค่ะ ชื่อ รัตดากาซัมนะคะ เป็นพนักงานควบคุมโรคค่ะ อยู่ศูนย์บริการสาธารณสุข 43 มีนบุรีค่ะ
เชื้อโรคในโรคของไข้หวัดใหม่ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ 2009 เนี่ยนะคะ มันเป็นเชื้อโรคที่เกิดจากไวรัสชนิดหนึ่งนะคะเชื้อโรคเหล่านี้มันจะอยู่ในเสมหะน้ำมูกน้ำลายของผู้ป่วยนะคะถ้าเกิดผู้ป่วยไอจามออกมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่ได้มีการป้องกันตนเองเลย ไม่ได้ปิดปากปิดจมูก
ค่ะ
ไม่ได้ใส่หน้ากากป้องกันตนเองเนี่ย เชื้อโรคที่อยู่ในร่างกายของเขาเนี่ยก็จะฟุ้งกระจายออกมาในอากาศนะคะ หรือว่าอาจจะไปอยู่กับตามสิ่งของต่างๆ
ค่ะ
อย่างเช่น ราวบันได
ราวบันได ค่ะ
ค่ะราวบันได
ลูกบิดประตู
ลูกบิด โทรศัพท์สาธารณะ
ค่ะ
คีย์บอร์ด คอมพิวเตอร์
คีย์บอร์ด คอมพิวเตอร์ เมาส์นะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราดูแลตัวเองไม่ดี หรือว่าสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ถูกการทำความสะอาดอย่างดีนะคะก็จะมีเชื้อโรคเหล่านี้ติด
ค่ะ
อยู่ที่ อุปกรณ์เหล่านี้นะคะ
อุปกรณ์ค่ะ
เขาถึงบอกว่าต้องเน้นการล้างมือ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เน้นการล้างมือเนี่ยถือว่าเป็นการป้องกันโรคที่ดีอย่างหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
มีทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะวิธีการล้างมือที่ถูกวิธีเนี่ยค่ะ
7 ขั้นตอนค่ะ
มี7ขั้นตอนนะคะฟังดีๆนะคะ
7 ขั้นตอน
ค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือ
เดี๋ยวล้างไปพร้อมๆกันเลยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวยกมือมาพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ
นี่มือของเรานะ
เด็กๆยกมือมาพร้อมกันเลย
ฝ่ามือถูกันหลังจากที่เรา เทน้ำสบู่ลงแล้วเนาะฝ่ามือถูกันนะคะ
ค่ะ ถูเบาๆนะคะ
เบาๆช้าๆนะคะ ประมาณ 5-6 ครั้ง
ค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ
เรื่อยๆต่อไปขั้นตอนที่2ค่ะ ล้างมือ
หลังมือแบบนี้นะคะกล้องซูม
เห็นไหมเอ่ย
ถูหลังมือ
มาใกล้ๆได้นะคะ
ข้างนะ
สลับ
ก็สลับ
สลับกัน ตรงซอกเห็นไหมคะ เด็กๆลงหลังมือนะ
3ค่ะ
ค่ะ
ซอกนิ้วด้านหน้า
ซอกนิ้ว
มาใกล้ๆเลยนะคะ ซอกนิ้วเห็นไหมคะ ตาม นิ้วของเด็กๆนะคะ ที่4แล้วนะคะทำยังไงเอ่ย
หลังมือของเรา
ค่ะ หลังมือตรงนี้นะคะ
เหมือนกำปั้นเนาะค่อยๆถู
ค่ะ
ช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบ ล้างให้สะอาดเลย
แล้วก็
ต่อไปขั้นตอนที่5ค่ะปลายนิ้วของเราทำนิ้วมือเป็นเหมือนขนมจีบ
ลูกขนมจีบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ถู ที่ฝ่ามือนะคะ วนไปเลยค่ะ สลับกันนะคะ
ต่อไปขั้นตอนต่อไปค่ะ
ขั้นตอนที่6รอบนิ้วโป้งของเรานี่ส่วนนี้ถือว่าเป็นจุดที่สกปรกมากที่สุด
อ่า ค่ะ
ขั้นตอนสุดท้าย
สุดท้ายค่ะขั้นตอนที่7นะคะ หลายคนจะจำได้เลยว่าสุดท้าย
ตรงข้อมือด้วยเหรอคะ
ข้อมือนะคะเพราะว่าล้างแค่มืออย่างเดียวไม่พอ
อืม
ไม่พอค่ะ
ต้องเลยลงมาถึงข้อมือเราด้วยนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ก็สองข้างเหมือนกันนะคะแล้วก็ล้างน้ำทำความสะอาดเอาคราบสบู่ออกไป
ค่ะ นะคะ
นะคะค่าของเครื่องใช้ต่างๆนะคะนอกจากภาชนะนี่ถือว่าเป็นของส่วน
ค่ะ
ของส่วนตัว
ตัว
ค่ะ
ยังมีอะไรอีก
เวลา ทานอาหารก็จะมี
ค่ะ
ช้อนนะเป็นส่วนตัวนะคะ
ค่ะ ช้อนกลาง
ช้อน
ช้อนกลาง
ค่ะ
กลางช้อนกลางที่ต้องใช้ช้อนกลางเลยจะช่วยป้องกันโรคนี้ได้
ค่ะ
แก้วน้ำ
ค่ะ
แก้วน้ำ
ใช่อันนี้
ส่วนตัว
ส่วนตัวค่ะ
สำคัญค่ะ
แก้วน้ำคือของเหล่านี้ต้องใช้เป็นของส่วนตัวผ้าเช็ดตัวอะไรต่างๆเนี่ยคะของตัวเองเลยห้ามใช้ปนกับคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
ใช่
บางทีกินอาหารกลางวันนะคะน้ำหมดเพื่อนแบ่งน้ำกินน้ำแก้วเดียวกันหลอดอัน
ค่ะ ค่ะ
อันเดียวกัน
เดียวกัน
ค่ะไม่ต้องใจดีแบ่งเพื่อนนะคะเพราะว่าไม่ได้ช่วยเพื่อนนะจะทำร้ายเพื่อนนะคะฟัง
อ่า ค่ะทำลายเพื่อน
นะคะ
ดีๆนะคะ
นะคะ
ค่ะ
อันนั้นก็คือในเรื่องของการป้องกันตนเองสำหรับคน
ค่ะ
คนที่
ที่
ไม่ได้เจ็บไม่ได้มีไข้
คนปกตินะคะไม่ให้ป่วย
ค่ะ
แต่สำหรับคนป่วยนะคะ
อ่า
ทำอย่างไร
ค่ะ
คนป่วยที่เริ่มมีไข้หวัด
ค่ะมีน้ำมูกมีอาการไข้ต้องทำยังไงบ้างคะค่ะดูจากเจ้าหน้าที่นะคะวิธีการใส่หน้ากากอนามัยที่ถูกต้อง
มันจะมีสองด้านนะคะแบบนี้แบบผ้านี่ที่เขาแจกกันนะคะด้านหนึ่งจะเป็นผ้านะคะสีขาวๆอีก
อ่าค่ะ
ขาว
ด้านหนึ่งเป็นสีเขียว นะคะแล้วด้านบนกับด้านล่างนี้จะต่างกันนะคะด้านบนเนี่ยเขาจะมีเป็นลวดเป็นเหล็กลวดนะคะอ่อนๆสามารถงอได้นะคะด้านบนด้านล่าง
จะมี
ค่ะ
นี่ธรรมดาพับได้ธรรมดานะคะเวลาใส่นะคะ เอาด้านสีเขียวออก คุณระดาสาธิตนิดนึง
ใช่
ส่วน สายรัดสองข้างก็คล้องที่หูของเด็กๆนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วเมื่อกี้มีลวดอ่อนๆใช่ไหมให้มันอยู่ตรงดั้งจมูกอะนะคะแล้วก็กดลงไป นะ
กดให้เข้ารูปกับดั้งจมูกของเรา
ค่ะ ดั้งจมูกเนาะมันจะได้ป้องกันเชื้อโรคได้นะคะ
สำหรับวันนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
อีกอย่างนึงก็เรื่องไอเรื่องจามสำหรับคนป่วยนะคะอย่าลืม
เน้นเลย
ค่ะ
นะคะปิดผ้าแล้วก็เอาผ้าปิดปากปิดจมูกก่อนเวลาไอหรือจามนะคะ
เน้นขอเน้นเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิด มีอาการรุนแรงมากจริงๆนะคะไปอยู่ที่บ้านพักผ่อนหยุดเรียนอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีอาการหายใจลำบาก
ค่ะ
เหนื่อยหอบนะคะแล้วก็มีอาการอาเจียนมากเนี่ยจะต้องรีบไปพบแพทย์โดย
เหนื่อย
ค่ะ
ทันทีอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะคะ
ไม่ซื้อยากินเองนะคะต้องไปพบแพทย์นะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ทางศูนย์ 43 มินบุรีนะคะก็มีคำคมมาฝากน้องๆทุกคนเลยนะคะ ให้น้องๆจำไว้เนาะจะได้ใช้ได้ทุกวันนะคะก็คือ กินร้อน ช้อนกลางหมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัยเมื่อเวลาเป็นหวัดนะคะ
นะคะแค่นี้ก็ปลอดภัยจากโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่แล้วนะคะ
จากไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขมีนบุรีนะคะขอบคุณมากค่ะ